ผมดูไอ้พวกกลุ่มเสื้อแดงบางคนนะมันก็ยังไม่ยอมออกจากกะลานะ ก็ยังมา แก้ตัวนั้นแก้ตัวนี้ เพิ่งจะมีผู้การท่านหนึ่งนะออกมาบอกว่าคนไทยอย่าตกเป็นเหยื่อชาวเขมร คนไทยไม่เคยตกเป็นเหยื่อใครหรอกครับ คนไทยตกเป็นเหยื่อคนไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนอย่างคุณนั่นแหละครับ นะ วันนี้ที่ประเทศนะ มันชิบหายไปบวกเนี่ย ก็เพราะนักการเมือง นะครับไม่มีใครเราปลุกปั่นเราได้นะครับเขาบอกว่าอะไรนะถูกเขมรปั่นหัวให้ทะเลาะกันเองไม่ใช่หรอกครับ ถ้าประเทศเรามีความสามัคคี มันไม่มีใครปลุกปั่นเราได้แต่วันนี้มันเละตุ้มเป๊ะมาก็เพราะตั้งแต่มีนักการเมืองชื่อทักษิณนั่นแหละก็กลับเข้ามาประเทศนี้ นะครับ คนไทยก็เลยกัดกันเป็นหมานี่ไง แล้วก็มีคนไทยไปฝักใฝ่เขมรไงครับ ใช่ไหมทีนี้เขมรมันเอามาแฉไงครับ นะก็เลยทำให้คนไทยโกรธแค้น นะผมว่าคนไทยต้องควรจะขอบคุณท่านฮุนเซนด้วยซ้ำนะ มันไม่ใช่เขมรมาปั่นหัวเราครับ ใช่ไหมดังนั้นไม่ต้องมาแก้ตัวแทนหรอกน่ารำคาญอ่ะผมว่าไอ้คนบางคนที่พยายามแก้ตัวแทนนายกเนี่ยมึงน่ารำคาญ ก็เห็นอยู่ว่าอะไรความจริงคืออะไรมึงยังจะแถกันอีกวะ ใช่ไหมแต่กูทักษิณเนี่ยก็รู้อยู่ฝักใฝ่เขมรก็แค่นั้นเอง เขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกัน แต่เรื่องส่วนตัวมันไม่ควรจะเอาผลประโยชน์ประเทศชาติไปเกี่ยวข้อง ทีนี้ผมหลายๆคนนะผมแม่งอยากจะเลิกเคารพนับถือแม่งเลยนะ ผมไม่อยากจะถอนหัวงอกไอ้แก่แล้วยังคิดไม่ได้ไอ้ชิบหาย ถามหน่อยได้ว่าวันนี้นายกแพทองธารเนี่ย มีคุณสมบัติเหมาะสมหรือเปล่าที่เป็นนายก ตอบคำถามนี้มาก่อน ใช่ป่ะ คือมึงไม่ต้องมาโทษนู่นโทษนี่ว่าเขมรแม่งคบไม่ได้นะเขมรหักหลังนายกอ่อนด้อยไร้เดียงสาเอาถ้าไร้เดียงสาก็อย่าเสือกมาเป็นนายกสิเพราะตำแหน่งนายกมันไม่ใช่สำหรับคนไร้เดียงสา แล้ววันนี้การที่มาบอกว่าไอ้เขมรเนี่ยมันมาปั่นให้คนไทยเกิดความแตกแยกไม่จริงหรอกครับคนไทยนี่แหละครับที่ทำให้เกิดความแตกแยก ดังนั้นอย่าพยายามแก้ตัวแทนเลยมันจะทำให้ผมยิ่งเสื่อม วันนี้เอาก่อนถามว่านายกคนปัจจุบันเนี่ยมีคุณสมบัติเหมาะสมที่เป็นนายกหรือเปล่า ตอบคำถามนี้มาก่อนเลยดีกว่าใช่ไหมถ้านายกมันไม่มีคุณสมบัติใดๆเลยไม่มีความเหมาะสมเลยแล้วพวกมึงก็ยังดันให้มันเป็นนายกเนี่ย แล้วไม่เขาด่าเหรอใช่ไหม เขาก็ด่าเพราะอะไรเพราะมือมึงไม่ถึงแค่นั้นเอง ความสามารถไม่ถึงแต่มารับงานเกินหน้าที่อ่ะ มันทำไม่ได้ไงทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริงไปโทษคนนู้นคนนี้ทำไม ถ้าเกิดมึงแม่งเป็นผู้นำที่ดีประเทศไหนจะมากล้ารังแกมึงอ่ะ แต่วันนี้มึงอ่อนแอไงเขาก็เลยรังแกไงเสือกแม่งเขารู้ด้วยว่าพวกมึงอ่ะเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติเขาดักทางได้เขาก็เลยย้อนเกตเอานั่นเองใช่ป่ะฉะนั้นวันนี้ไอ้หลายหลายคนที่มาเถียงแทนโอ้ยเฮ้ยเลอะเทอะไร้สาระ มึงคิดว่าคนไทยก็เป็นควายกันหมดนะ เทคนิคการพูด แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ จะอาศัยความเป็นส่วนตัวไปออดอ้อนครับมันไม่ใช่ครับมันต้องพูดกันที่เหตุผลว่าเฮ้ย วันนี้การที่เขมรมาขุดสนามเพาะเนี่ย ในดินแดนประเทศไทยเนี่ย มันผิด ไม่ใช่ไปโยนขี้ให้ผบ.แม่ทัพภาคที่2เขาอยากเท่ เขาไม่ได้อยากเท่แต่เขาทำตามหน้าที่เขาเฮ้ยมันไม่ได้ พื้นที่ตรงนี้ใครจะมาลุกล้ำไม่ได้ ใช่ไหม เยอะเอาไว้อยากได้อะไรขอให้บอก ไม่ได้ มันต้องมีความเป็นเหตุเป็นผล การคุยผลประโยชน์ประเทศชาติคุยวิธีการแบบนี้ผมไม่เห็นด้วยครับ ใช่ไหม แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นว่าการที่เลือกเอาคนผู้นำประเทศที่แม่งต่ำต้อยด้อยปัญญาเนี่ย มันทำความเสียหายขนาดไหนจะได้เป็นบทเรียนไงไอ้นี่ยังจะพยายามจะไปโอบไปอุ้มทำไมอะคนแบบนี้ มันต้องกระทืบซ้ำ ใช่ป่ะ วันนี้นะมีทางเดียวคือนายกเนี่ยแม่งต้องลาออกแล้วยังจะหน้าด้านอยู่อีก คุณมือไม่ถึง แม่ทัพบอกไม่เป็นไรเข้าใจ ก็ยายก็ตอบยังไงครับ แม่ทัพก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายก แต่ว่าวันหนึ่งนายกมาขอโทษ แม่ทัพจะตอบว่าไงไม่ได้กูไม่ให้อภัยมันไม่ได้ไง ก็เข้าใจตอบอะไรแล้วก็คือ ก็ตอบได้กันผมเป็นผมก็ต้องตอบแบบนี้จะตอบยังไง แม่ทัพหัวเก้าอี้จะไปหัวหาอะไรเราเขาจะเกษียณอยู่ปลายเดือน กันยานี้แล้ว มิถุนากรกฎาสิงหากันยาอีกไม่กี่เดือนเขาเกษียณแล้วเขาจะมาหัวเก้าอี้ทำไม เขาก็ตอบแบบนี้แหละ แต่วันนี้นะ ถ้าแม่ทัพก็ยัง จะเอาคืนก็ได้ จะขยี้ต่อก็ได้ แต่มันอยู่ที่เขาจะทำอะไรหรือเปล่านั่นเอง แต่ไอคนที่พยายามจะเถียงแทนนายกเนี่ยพวกมึงแม่งเมื่อไรจะเลิกแดกหญ้ากันนี่วะ คือคนคนนี้มันไม่มีความเหมาะสมใดๆทั้งสิ้นที่จะเป็นนายก แค่นี้แหละครับคือคนนี้ไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายก มันเอาแค่ตรงนั้นก่อนถ้าเลือกคนที่เหมาะสมวันนี้ไม่ได้ก็ จะทำยังไงครับ แล้วดูดิครับถ้าเป็นประเทศอื่นคุณว่าการที่ผู้นำประเทศเจอขนาดเนี้ย จะมีประเทศไหนที่จะหน้าด้านแบบนี้นอกจากประเทศด้อยพัฒนา ดูคุณภาพของคนเนี่ยครับ ต่อจะมาเป็นนายกก็รู้ว่ามาโดยวิธีการที่พิเศษพิสดาร เป็นไปแล้วพิสดารยิ่งกว่าครับเพราะว่าเป็นนายกไทยแต่ไปตีซีกับศัตรูแล้วก็มอง แม่ทัพของตัวเองกับประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้าม เห็นไหมวิธีการที่ได้นายกคนนี้มาก็พิสดารพอแล้วนะแต่วิธีการบริหารแผ่นดินก็ยิ่งพิสดารมากกว่าอีก แล้วไอ้พวกโอบอุ้มพวกนี้มึงเลิกอุ้มได้แล้วยอมรับความจริงซะเถอะ วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลยที่ฮุนเซน ได้กระชากหน้ากาก คนขายชาติ ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าฮุนเซนไม่เอาคลิปนี้มาแฉเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตระกูลเนี่ยหลังไมค์มันคุยอะไรบ้าง คนที่แม่งทรยศประชาชน วันนี้เห็นชัดเจนแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคลิปนี้มานะหลายคนก็ยังหน้ามืดตามัว แต่วันนี้มีคนตาสว่างขึ้นเยอะเลยใช่ไหม แต่ก็ยังมีพวกงัวพวกควายที่ยังตะบี้ตะบันอยู่ วันนี้ผมจะดูนะว่าไอ้คนที่ยกมือให้นายกคนนี้ มึงจะแสดงความรับผิดชอบอะไร แต่ที่แน่เห็นว่าอะไรครับไอ้พรรคประชาชาติใช่ไหมของคุณทวีสอดส่องเนี่ย ก็คงจะอยู่ต่อเพราะ ก็คงเป็นลูกน้องทักษิณน่ะ เขาคงไม่กล้าขัดใจนายเขาหรอก ใช่ไหมส่วนพรรค ภูมิใจไทยก็จังหวะดีเลยครับกำลังจะถูกถีบออกจาก พ้นรัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยได้โอกาสลาออกโดยที่ไม่ต้องถูกถีบ ก็เลยหล่อขึ้นด้วย ส่วนไอ้พรรคพลังประชารัฐ ออกมาแถลงการว่า อะไรนะ ถ้ายังมี นายกชื่อแพทองธารไม่ขอเข้าร่วมรัฐบาล ก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าไม่มีแพทองธารก็ร่วมใช่ไหม เห็นไหมก็เนี่ยหางโผล่ แม่งพูดเหมือนหล่อ ว่าทนไม่ได้กับการเสียเกียรติอะไรเงี้ยแต่ว่านั้นไม่ยอมรับไม่ได้ที่จะมีนายกชื่อแพทองธารแต่ถ้าไม่มีทองธารก็พร้อมจะร่วมรัฐบาลเอาโหกูดอ กูเห็นไอ้พวกนักการเมืองที่ขยะแขยงแม่งชิบหาย วันนี้ก็ประเทศนี้เดินหน้าเข้าสู่การหานายกคนใหม่ แต่ผมก็นึกไม่ออกนะ ว่ามันจะหานายกคนใหม่แบบไหน ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดตั้งนายกลาออกก็ตั้งมาคนที่เหมาะสมก็ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ไอ้คนที่ยังมีสิทธิ์อยู่ก็ไม่มีใครเหมาะสม ก็เลยแม่งติดยึกยักกักลึกอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดลาออกหานายกไม่ได้ก็วุ่นวายยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้าอยากจะดันทุลัง เป็นนายกที่ขาดความชอบธรรมก็บริหารประเทศไม่ได้ ใช่ไหมครับ ปกครองได้แต่บริหารไม่ได้มันจะไปยังไงครับ นั้นก็มีทางเดียวคือยุบสภา แล้วก็เดินหน้าสู่โหมดการเลือกตั้งใหม่ โอเคแต่ในช่วงที่ยุบสภาก็รักษาการมันก็ต้องทำไงได้ครับ มันต้องยุบสภาและลาออกด้วย เห็นไหมยุบสภาเสร็จแล้วลาออกจากนายกรักษาการด้วยมันถึงจะสะสม แต่ถ้าลาออกเลยก็เลือกก็ตั้งนายกหานายกคนใหม่ลำบากเพราะที่มีอยู่ก็ไม่มีใครเหมาะสม ก็ท้ายสุดก็ต้องไปเอานายก คนนอกมาอีก ซึ่งก็ผิดวัตถุประสงค์อีกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดยุบสภาก็รักษาการแล้วก็เลือกตั้งใหม่ แต่เลือกตั้งใหม่ ก็ ใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่ง แต่ถามมาถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราพร้อมที่จะ เดินหน้าเข้าสู่การเล่นการเมืองอย่าง มีคุณธรรมอ่ะ ความจริงมันไม่จำเป็นต้องไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หรอกแค่มึงมีจิตสำนึกของความเป็นคนก็พอละวันนี้ยุบสภาเสร็จแล้วก็ต้องลาออกจากการรักษาการเพราะคุณไม่เหมาะสมเลยที่จะเป็นนายก นายกพระราชทานก็โอเคอ่ะมันก็บ้านเมืองมันไม่มีทางออกอ่ะจะให้ทำยังไงครับอย่าไปตั้งข้อรังเกียจเลยครับวันนี้อะไรก็แล้วแต่นะ จะประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันจะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นเอาเถอะครับมึงอย่าไปยึดกับกติกามากเลยครับ ก็ไอ้ประชาธิปไตยมึงหรือเปล่าล่ะประเทศชิบหายไปทุกวันนี้ก็ประชาธิปไตยอยู่ดีนั่นแหละ ดังนั้นก็ต้องเนี่ยเอาอะไรก็ได้ที่จะทำให้ประเทศดีขึ้นก็ทำเถอะครับพี่น้อง อย่าไปยึดติดเลยว่าจะต้องมีประชาธิปไตยจะต้องอะไรเพราะว่ามึงไม่เคยรักษากติกากันอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันนอกกติกาแต่มันทำให้ประเทศดีขึ้นก็ทำไปเถอะ จะมาอ้างนู่นอ้างนี่ทำไม วันนี้ถ้าเกิดจะมีใครสักคนนะที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมาเป็นนายกผมว่าเอาวิธีนี้ดีที่สุดอ่ะ ใช่ไหมจะไปยึดติดกับไอ้วิธีการเพื่ออะไรครับ ในเมื่อวิธีการมันล้มเหลวอ่ะ แล้วตอนนั้นถ้าเกิดว่าเรามีนายกคนใหม่ขึ้นมา แล้วก็มาวางกติกากันใหม่ เพื่อจะได้เดินกันอย่างถูกต้องทันที มันไม่ดีกว่าที่จะมาทนใช้ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับพิกลพิการแบบนี้ แล้วถ้าคุณจะอ้าง ประชาธิปไตยอ้าง กติกาคุณไปดูย้อนที่ว่ามีใครบ้างที่ทำตามกติกา กูก็เห็นมึงแหกกติกามาโดยตลอดท่านอย่าอ้างเลยครับ วันนี้นะควรจะต้องเอาไอ้ความเฮงซวยออกไปก่อน อะไรก็ได้ที่มันดีๆทำมาเถอะถึงแม้ว่ามันจะนอกกติกา อย่าอ้างกติกาเพราะพวกมึงไม่เคยเดินตามกติกา ใช่ป่ะกูงงชิบหายเลยไอ้กติกาเขียนไว้ดีๆพวกมึงไม่เคยทำตามกติกา แต่พอเขามีวิธีที่ดีกว่ามึงอ้างให้ทำตามกติกา เลอะเทอะ วันนี้ประเทศไทยไม่ต้องเอาผลประโยชน์ประเทศชาติมาก่อน กฎหมายมันเขียนยังไงก็ได้ แต่กฎหมายที่เขียนไว้แล้วมันใช้ไม่ได้บางทีก็ต้องหยุดใช้อะ แล้วบางทีไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายก็ได้นะ ถ้าเกิดวิธีการนั้นมันทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น มันทำให้ประเทศหลุดพ้นจากความขัดแย้งมันทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ผู้บริหารประเทศที่ดีขึ้นมีคุณธรรม กูว่าบางทีมันไม่จำเป็นเราเอาตามรัฐธรรมนูญซะด้วยซ้ำ บางทีทหารออกมาไม่ได้ยึดอำนาจหรอกแต่ว่าขอร้อง ให้ทุกคนช่วยกันสร้างชาติ ดังนั้นทหารออกมาว่าเอ้ยโอเคในพวกมึงอะทำประเทศเสียหายแล้วพอ ทหารไม่ได้ยึดอำนาจแค่ขอร้องอะมึงไม่ต้องยุ่งได้ไหม นะโดยเฉพาะพวกที่กระบวนการสมคบคิดทำลายชาติเนี่ยคนพวกนี้ถ้าผมเป็นนะผบ.ทบ.ผมก็จะขอร้องเฮ้ยพอได้แล้วพวกท่านนะเนาะผมไม่ได้ยึดอำนาจนะแต่ผมว่าพวกท่านควรจะพอ คือคนเรามึงรู้ว่ามึงกำลังทำลายชาติแล้วมึงกำลังบริหารประเทศชาติอย่าอ้างเลยครับ คนเราโอ้รักชาติเหลือเกินแต่ลุกที่สาธารณะคุยรักชาติภาษาพ่อภาษาแม่มึงอะ นั่นกฎหมายไม่กฎหมายไม่รู้หรอกอะไรที่ประเทศนี้มันจะดีขึ้นก็ได้เนี่ย เพราะไอ้กฎหมายเนี่ยที่พาประเทศมาถึงจุดนี้